ครับ วันนี้ พวกเรา NA Common Rail Shop นะครับ ตัวแทนติดตั้งกล่องดันรางจูนคอม I-Frit นะครับ กับ วีโก้ 2.5VN ครับท้ายรางไฟฟ้าป้ายแดงอยู่เลยครับ ลงแม็กยังหล่อ เดี๋ยวมาดูนะครับกับเจ้า ตารางจูนของกล่องตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้คือกราฟที่ อัปโหลดเข้าไปในกล่องแล้วนะครับ คือจูนมาแล้ว อันนี้ก็ชอบตรงฟังก์ชันพิเศษตรงนี้ครับ ก็คือเป็น ตัวเตือนว่า ระดับแรงดัน ของแรงดันโวลต์เนี่ยว่ามันสูงเกินหรือเปล่า คือเราสามารถตั้งให้มันเตือนได้นะครับสำหรับ tuner นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ scope ครับ คอยดูแรงดันนะครับ เนี่ยครับ นี่คือกราฟ คือ ดูค่า Input นะครับ ที่ได้มาจากเซ็นเซอร์ แล้วก็ระหว่างออกจากกล่องครับ อันนี้คือ Standard นะครับ ไฟสีเขียวเนี่ย อันนี้คือเพิ่มให้ดูครับ นี่ครับ นี่คือผมตั้งไว้ที่ 2.19 ครับ คือเนี่ย นี่เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโหมดดูนะครับ นี่คือเดิมๆ เดี๋ยวมาดูรอบกวาดนะครับ สังเกตว่าขึ้นช้านิดนึง เดิมๆนะครับ อันนี้โหมดแบบเน้นประหยัดครับ ก็คือ โหมด1นั่นเอง มาดูรอบกวาดนะครับ ขึ้นเร็วกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวดู โหมดสปอร์ตครับ โหมดซิ่งไฟจะเป็นสีม่วงกระพริบเร็วนะครับ มาดู รอบนะครับ ขึ้นเร็วครับ ขึ้นเร็วกว่าเดิม ดูที่ scope นะครับ แรงดันที่ออกจากกล่องนะครับ โวลต์ระดับโวลต์ครับ โอเค ถ้ายังไงก็ตัวนี้ผมถือว่า โอเคที่สุดแล้วครับ รองรับกับรถรุ่นใหม่ๆทุกรุ่นนะครับ ที่ออกมาสนใจติดต่อได้ครับ NA Common Rail ตามเพจเลยครับ